ตัวอักษรภาษาไทยที่แทน ด้วย เลข2นะฮะก็จะประกอบไปด้วย สวัสดีครับทุกท่านก็ วันนี้นะฮะก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ตัวเลขใน เรื่องเลขศาสตร์ในเรื่องของการตั้งชื่อนะครับผม ก็การตั้งชื่อนะฮะก็จะมี เลขหลายๆตัวนะครับที่เอามาไว้เรียงไว้บวกกันนะหลักการโดยทั่วไปของการตั้งชื่อก็คือเอาตัวอักษรมาถอดเป็นตัวเลขนะฮะ พอถอดออกเป็นตัวเลขเสร็จปุ๊บก็เอาผลรวมทั้งหมดมาบวกกันแล้วจะได้เป็นผลรวมของชื่อนะครับ ซึ่ง ถามว่า มันเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งไหมก็เป็นศาสตร์แขนงหนึ่งนะฮะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก็ตัวอักษร ภาษาไทยที่แทน ด้วย เลข2นะฮะก็จะประกอบไปด้วยกไข่ งองูชอช้างบอใบไม้ ปอปลาสระเอสระแอ สระอู แล้วก็ไม้โทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอักษรที่แทนเลข2นะครับ ก็ ส่วนตัวภาษาอังกฤษนะที่แทนเลข2ก็จะประกอบไปด้วยตัว B ตัว K แล้วก็ตัว R นะฮะ นี่ก็แทนค่าเป็นเลข2นะครับเอา ชื่อเรา ชื่อเรามาบวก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 เอามาวางถอดเป็นตัวอักษรมาก็ไล่ตั้งแต่ตัวอักษรตัวแรกจนถึงตัวอักษรตัวสุดท้ายนะครับ ก็เอามารวมกันนะเอามา วางนะวาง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 นะพอวางเสร็จปุ๊บก็ ไล่ดูนะครับว่าตัวเลข ที่วางเรียงกันนั้นเป็นยังไงนะครับเอามาบวกกันนะบวกกันได้ รับเท่าไหร่ นะนั่นก็คือรหัส ของชื่อเรานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการถอดรหัสชื่อนะครับเป็นการถอดรหัสชื่อตาม ตัวอักษรนะ ที่ว่ากันนะ ก็มันจะมีศาสตร์ขั้นลึกลงไปของมันนะปกติเราก็จะถอดรหัส มากันแค่ ตัว เรียกว่าเอามาบวกกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะแต่ที่มันเป็นศาสตร์ลงไปด้านลึกกว่านั้นก็คือการเรียงตัวอักษรนะ การเรียงตัวอักษรให้เข้าคล้องจองกับตัวเลขที่มันสอดคล้องและได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับอันนี้เป็นศาสตร์ขั้นลึกของมันลงไปอีกขั้นหนึ่งนะ ก็ถ้าสนใจนะครับก็ที่อยากจะรู้ในศาสตร์เบื้องลึกของตัวนี้นะฮะก็ติดตาม โพสต์นี้เอาไว้นะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่า เป็นประโยชน์นะครับก็แชร์กันออกไปนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับผม ดึง The Number นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ